นี่แหละพี่เอ้ย
อะไรไม่แล้ว
รวมไหนรวมไหน
รวมข้างแรงข้างแลนด้วยข้างแลนด้วยมา
เดี๋ยวเนาะตอนที่เราประชุมกันตอนนั้นเนาะ
ไป reset ตัวนะ reset ตัวเองใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะไม่เอาเล่นดีนะ
ใจเย็น
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แผนเรามีเราเล่นตามแผนนะแผนเรามีอ่ะแบบว่ามั่วๆซั่วๆไม่เอานะรีใหม่รีใหม่
เล่นในเมืองก็อันนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะเก่งในเมืองก็ได้น้อง
เล่นในเมืองบ่อยจนเก่งในเมือง
ก็มาโทนให้หงุดหงิดอีกแล้วไม่เข้าใจ
ขึ้นมา
อะไรนะ
โอเคพี่
อยู่ไหนอะพี่กิต
เป็นรูปไหนเป็นรูปไหนครับ
แลนที่ประชุมวันนั้นพี่เปาแลนข้างๆแลนด์มาร์กอะ
โอเคโอเคโอเค
ใช่ค่ะ
พี่ทอย
พี่เปายังไงเกาะยังไงพี่พอไหม
แล้วก็เอาที่หลังก็ได้ครับ
ผ่านไปครับพี่แบบ
เบิกรถใครมีรถสี่อ่ะเบิกรถมาเลย
พี่กิตรถอยู่ไหน
พี่กิตอยู่ไหน
ไปแล้ว
ฮัลโหลน้องไหมเร็วคือรถเขาวอด้วย
มีรถสี่ป่ะมีรถสี่ไหมมีรถสี่ไหม
เหมือนมันแบบมันไม่กระตุ้นกันเลยเว้ยมันยืนอย่างนั้นก็ยืนอย่างนั้นอ่ะ
พี่ทอยมาสิพี่ทอย
รถมึงเหรอไอ้แฟรงค์คันเนี้ย
ไม่รู้ของพี่ตอนครับพี่เขาเบิกให้ตอนนั้น
ดึงตัวเองกลับมาดึงตัวเองกลับมาดึงตัวเองกลับมาไหวไหวไหว
โอเคเราต้องชนะแต่ไฟแรกดิ
ใช่
ยังโอชามีใครติดคิวอยู่ป่ะเอาคิมโตไปด้วยคิมโตไหมเร็วๆ
มาเลยเฮีย
กำลังไปรับพี่คิม
พูดได้ไม่เยอะนะเฮีย
เป็นไรอ่ะ
ไม่ต้องรู้หรอกว่า
เล่นร้านเกม
โอเคโอเค
สุดใจเลยเนาะ
โอ้โหชาสุดยอดแบบเรารีบไปนะครับซื้อมา3 ชั่วโมง
พี่คิมอยู่ไหนพี่คิม
ลื่นไหมเนี่ย
ความแรงไหมนี่
ไปไหนครับเฮีย
4080อ่ะ
เจ
773
ลั่นเลยไหมน้อง
เฮียครับไปไหนครับ
รวมไหนครับรวมไหน
มีไม้นะ
นี่แลนนี้แลนนี้แลนเทียเนี่ย
แลนอะไรนะพี่
มึงถามกูกูคงรู้อ่ะ
ไอ้ขับมอไซค์ระวังตายนะน่ะน้อง
ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมรู้
นั่งกับเพื่อนได้นะนั่งกับเพื่อนได้นะมอไซค์ตรง
พี่เวทอยู่ไหนอะพี่รับหน่อยดิพี่
อยู่กับไอ้แฟรงค์เนี่ย
จุกอะอยู่ไหนรถอยู่กับตะจุกน่ะ
เอาผาดอะจุกไปไหนนี่
หกอะ
จุกมันอยู่แลนเนี่ย
บอกพี่จุกเปิดเอา
ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเฮ้ยขึ้นรถใส่หน้ากากเลยขึ้นรถใส่หน้ากากเลยขึ้นรถใส่หน้ากากไว้เลย
มาแล้วครับพี่มาแล้ว
คิมใส่หน้ากากก่อนคิม
โอ้โหขาด10 คน
เรียวสั่งแล้วกันโอเคไหมสั่งแผนไปเล่นเอาที่เรียวเข้าใจแล้วกันเนาะโอเคไหม
หรอ
ไม่น้อง
ตอนแรกนึกว่าสั่ง
ช่วยกันช่วยกัน
แฟรงค์ไปไหนนี่
นี่ไงพี่แต่จุกเบิกรถดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงเปิดพี่สั่งได้ป่ะผมไม่เนี่ยได้ป่ะพี่ยักษ์เล่นแบบเมื่อวานก็ได้อะ
อย่างงี้ยักษ์ก็แค่สั่งชนเหมือนเมื่อวานเลยไม่มีอะไร
สั่งชนอ่ะเดี๋ยวเลทเกมเดี๋ยวไอ้นี่ให้
เกมให้รีโอคิดง่ายเลย
แต่ต้องเชื่อใจผมนะถ้าผมบอกให้รอก็ต้องรอนะ
ได้
ไปเอาผ่านดีกว่า
ไหนเอาผ่าน
นี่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 พี่จุกรถ
พี่
คือหล่อครับแต่ชื่อ
ไหนอ่ะนั่นพี่แจ็คป่ะ
ใช่
มา
พี่แจ็คสุดหล่อครับ
ลีโอแล้วก็คิมโตแล้วก็เวทไม่ต้องชุบนะแล้วก็สุพัฒน์ไม่ต้องชุบนะไอเล่นไปเลยเล่นไปเลย ที่เหลือชุบปกตินะที่เหลือเราชุบกันปกตินะ
มีของไหมครับพี่ตอด
เฮ้ยมันใส่หน้ากากดีกว่ามันไม่รู้นี่หว่างั้นตามหน้างานก็ได้อะไรนะอะไรนะเรียว
มีของไหมครับพี่
มีมาเอาเลย
ไหนครับ
ขึ้นดิพี่จุกไปแลนด์
อยู่แลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค
ไหนผมก็อยู่แลนด์มาร์ค
อยู่ไหนเนี่ยเขาพี่อยู่เนี่ย
โอ้
ไหนพี่
เรียกว่าอะไรอะ
รถอะไร
มีรถปะเนี่ย
ไม่ไปแดกเหล้า
ไม่มีพี่ไม่มี
ไอ้ล้นขึ้นดิล้น
ไปดิไอ้เหี้ยแต่นี่ไงมาร้านเกม เดี๋ยวร้านเกม
โอ้มึงแม่งรักในไมจีจริงว่ะ
กูแดกได้2 แก้วน่ะ
รักแก้วไหนนั่นเหรอ
เออ
ไอ้ล้นไป
ร้านไหนเนี่ย
เออบาน
โอชาไปกับไอ้นี่เหรอไอ้เจมเหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
อุบาดังที่สุดเหรอ
เออเบิร์น
พี่ยูเป็ดไปไหม
ไอ้เจมถ่ายมามีแต่หลังขาวๆอ่ะ
ไม่แล้วพี่ยูเป็ดไปไหม
ไป
เอาเหรอ
ไอ้โกเจม
อูบาดังที่สุด
แล้วก็ดูเหมือนว่า เหมือนวันนี้เห็น
โอ้
แทงกันด้วยเหรอ เห็นฟอร์ดแทงด้วยเหรอ ที่นี่ค่ะ
เอา
ใส่
เต็มที่
เอามาไม่ทันเหรอคะ
เขาเรียกไปไหนเขาเรียกเราเรียกไปไหนนะเมื่อกี้
เขาเรียกไปแลนด์ NTR
แลนด์ไหนวะ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ข้างหน้าที่จอดรถอ่ะ
ได้เหรอ
ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตามจริงเราไม่ต้องใส่หน้ากากแล้วก็ได้นะเพราะว่าฝั่งเขาใส่หน้ากากยิมแล้วก็กางเกงขาวอะ
ข้างหลัง
ไอพี่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเอาคนเราไปหนองปานไง
ไม่มันใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อยู่ที่เราเลยแต่ว่ามันจะดูออกไหมล่ะ คิดว่าดูชัวร์ออกไหมล่ะมันแต่มันมีปลาคาร์ฟอ่ะพวกมันอ่ะ
โอเคครับ ได้ครับ
เออว่ะไอ้เหี้ยชุดงงว่ะ
เขาบอก
ใส่ไปเถอะจะใส่
บอกใครวะบอก
พี่แล้วอ่ะ
ตอนนี้วอลเราไม่ครบอ่ะขาดใครอ่ะ
บอกใครเนี่ยครับ
บอกกู
ใช่เหรอ
แลนแลน
หลอกขนาดนี้เขาบอกใครอ่ะ
ไปรับพี่แจ็คดิ
นะครับแบบวิ่งแบบปันผ่าวิ่งแบบปันผ่าไม่กล้าบอกตรงๆอ่ะเอาง่ายคือเหมือนไม่กล้าบอกกูอ่ะ
เหมือนสาวสกุตซี่เสื้อขาวอ่ะ
ขึ้นดิขึ้นดิ
ขาดสาม
เล่น
ไม่อยู่ในวอล
เล่นขอให้เนียบนะเว้ยเขาเล่นแบบเนียบๆนะเว้ยมึงทำได้นะเว้ยมึงก็ตื่นรือร้นกันหน่อยดิไอ้เหี้ยกูเห็นวันนี้พวกมึงเล่นกันแบบ
ไม่รู้
เนี่ยขนาดแบบว่ากำลังจะเล่น story พวกมึงยังแบบอันนี้กันอยู่เลยอึนเหมือนแบบไม่รู้ว่ากูต้องทำอะไรอ่ะมา story นะเว้ย
แล้วมึงเสียงดังได้เหรอโอชา
ไม่ได้
มึงลองเล่นร้านเกมมึงเล่นร้านเกม
อะไรนะ
ร้านเกม G Speed เหรอ
ใช่เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ในกรุงเทพมีแค่นั้นแหละ
อ้าวทำไมพี่แจ็คเขาไม่ไปกับเรา
เอ้าเฮ้ยมันจะขึ้นรถไหมเนี่ยไอ้เวรเอ้ยวิ่งไปเองเลยไอ้สัตว์
พี่จุก รถยี่ห้ออะไร
ข้าวปะ
เล็กที่
ขอข้าวเดี๋ยว
เลข
1318
แลกกับเพนได้ไหม
ไม่มีเหมือนกันครับน้อง
พี่จุกรถอะไรเล็กที่สุด
มึงเล่นมึงคุยกันได้นะเว้ยมึงไม่ต้องกดออกวอลเข้าใหม่นะเพราะที่นี่มันตายแล้วมันวอลมันเข้าเองนะ
BYD Dolphin
ผิด
ไอแลนไงไอแลนอ่ะ
ไม่รู้จัก
แล้วรถอะไรเล็กที่สุด
ไอ้อะ
BYD Dolphin
แลนหายคนเดียวตอนเนี้ย
โตโยต้าอันติส
ใครหัวเราะอ่ะเส้นตื้น
ลีโอตัวเดิมขอตัวซ้าย
ตลกมี
ลีโอบอกหน่อยดิ
แบ่งไหมอ่ะ
ลีโอ บอกในแก๊งให้หน่อย
ก็เล่นเหมือนเมื่อวานอ่ะพี่รอพี่ยักษ์
มันมีคนใหม่ด้วยไงมีไอ้นี้เข้ามาด้วย สุพัฒน์กับเวทกับแฟรงค์อ่ะ
พี่จุกแล้วพี่ได้เล่นไหม
เซตมาใหม่ก็บ้าไปเลยก็ได้มั้งมีแต่ตัวบ้าอยู่แล้ว
ใช่
ใช่ใช่
ให้บ้าหน้า
พี่เวทกับสุพัฒน์ก็บ้าเลยพี่ตอยบอกให้
พี่ต้องอุ้มศพเลยก็ได้ครับ
บ้าเลย
แล้วไอ้แฟน
เดี๋ยวให้เพื่อน
มันทุกคนอะต้องนั้นทุกคนอะ
ไอ้แจ็คเหรอ
ใช่สามคนนะคิมเวสสุพัฒน์อ่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ที่เหลือไม่ต้องชุบเลยไว้ใจเลย มึงไปไหนมาแลนเขารวมกันตั้งนานแล้วน้อง
เอาได้เฮียเพิ่งเข้าได้
มึงอยู่ไหนนี่
ครับ
อยู่ไหน
สภา
มา
ตะจุก
บอกยังที่ไฟตรงไหน
ตะจุก
ครับกด ready ตลอดตอนเนี้ยพร้อมลั่นตลอด
อาจว่างนะ
ไอ้แฟงไอ้ใครเล่นหลังบ้านนะ
50นะ
คิมโตใช่ป่ะ
ใช่ครับผมครับผม
ขอไม่50รู้เรื่องกันหน่อย
เดี๋ยวหน้างานมันจะบอกเราเองเว้ย แผนมันก็ 30% อะที่เหลือแม่ง
ดีคือไม่มีแผน
แผนมัน30อะที่เหลือคือ player เลย70
เชื่อใจผมเดี๋ยวผมบอกเอง
อุ้มเร็วๆนะเว้ยขออุ้มเพื่อนเร็วๆนะ โอเคป่ะเพราะมันอุ้มเพื่อนเร็วนะเพราะมันเพื่อนตายเพื่อนมันอุ้มมาชุบปั๊บเลยอะ มันยอมแลกอะมันตายก็มันคิดว่ามันไม่เป็นไรถือว่าเพื่อนได้เกิดอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดแบบนั้นด้วย
ผมแลดูพี่จุกเขินๆกล้องนะ
เชื่อใจผมนะใช้ไฟเปิดอะ
เวลาเข้ากล้องอะพี่เขินๆกล้องอะ
ไอ้แฟงปิดตัวชุบคมๆนะแฟงมีหน้าที่ปิดตัวชุบด้วยน้อง แฟง
ครับพี่ครับ
ปิดตัวชุบนะ
นะครับ
แล้วเตาใช้เล่นร้านเกมด้วยซีมดีร้านเกมด้วย
แต่มันนั่งนี่ดิแลน
ลั่นๆแหละ
มึงนั่งข้างนั่งก็ได้
คอมแรงๆ
นั่งดีกว่านั่ง
เขาใช้การ์ดจออะไรวะ
ที่ไหนน้อง
4080
โอ้โห Ryzen อะไรหรือ
Intel
มึงอื่นอะไรเนี่ย
73 Ryzen 7
ชั่วโมงละเท่าไหร่ชั่วโมงละ50ป่ะ
ไม่เขามีแต่3 ชั่วโมง75
เออ แล้วก็มันจะมีแอปให้แบบสั่งกดน้ำสั่งมาม่าสั่งข้าวปะ
ใช่เหรอ มีเหรอ
มีมึงลองดูดิถ้าเจอ
นี่สภาประกาศอย่างเขาเนี่ย
ไหนวะ
มีมึงลองดูเว็บหน้าร้าน
แต่เราคุยแผนกันไหมพี่เดี๋ยวผมจะได้บอกทีเดียว
ในคอมมึงอ่ะ
พูดได้เลยพูดได้เลยอยากพูดได้เลย
คือเราจะเซตเป็นหน้ากระดานจุดละ5 คน จะมีด้านซ้าย5กลาง5ขวา5หลังบ้าน10 คนข้างหน้าจะมี15หลังบ้านจะมี10
แล้วผมขอเล่นแบบเป็น
แล้วก็ผมจะเป็นคนเปิด ถ้าผมบอกว่าชนเลยก็ให้ทุกคนตามผมโอเคไหม
ตายาวก็
เชื่อใจผม
โอเค
แต่ว่าถ้าผมบอกให้รอก็รอก่อนนะไม่ต้องรีบโอเคไหม
ไม่ค่อย
โอเคเราต้องเชื่อใจกัน จะมีตามีลีโอกับยักษ์ที่เป็นคนสั่งถูกไหม คนหลักๆอ่ะ ลีโอกับยักษ์
มีผมมีลีโอมีพี่คิม
ยืนให้ตรงจุดก็
ไอคิมอยู่ไหมคิม
พี่
เออนะคิมโตต้องใช้หมวด shouting ทุกคนนะ ทำได้กูว่าทำได้กูว่าชนะด้วย
เดี๋ยวมา
กูว่าชนะเลย
มาดึงตัวเองกลับมา ชิวๆเลย
เวทบ้าได้อยู่
เฮ้ย
อุ้มเร็วๆหนามกอล์ฟฮะ อะไรอะสนามกอล์ฟใครเลือกวะน่ะ
ใครจะเล่น
ไฟแรก
ไฟในเมืองมาฟัก
มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไป
ไหว
โอตอแกกลัวอะไรเนี่ยมีตาเวตตาพัดเนี่ยปีศาจหนามกอล์ฟเนี่ย
เฮ้ย
เออชินที่เนี่ย
ตะจุกเขาถือ dagger วิ่งไล่แทงอ่ะ
แม่งชุบกันในน้ำดิเฮียไอ้พวกเฮียเนี่ยชุบกันในน้ำนะโอ้ยแกให้เล่นอะไรของแกก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่น้ำได้เปล่าหรือว่าอะไร
ชุบในน้ำได้
ชุบได้เหรอ
เออมันชุบหมดเลย
บ้านย้ายนานแล้วบางหนามกอล์ฟอ่ะตะจุ
เอาตำนานเนี่ยตำนาน ที่เขา
ต้องกลัวเนี่ยตะจุกเขาวิ่งไล่ปิดให้เขาถือ dagger ตะจุกอ่ะ
โอ้ตาเดียวแกก็ไม่
บอกสภาไหมว่ามันชุบในน้ำได้อ่ะเนี่ย
น่าจะต้องน่า
ตาแกชอบบอกอยากเล่นที่แปลกๆไงตาแกบอกกับผมเมื่อวานอ่ะ
มันแทงยากด้วย
น่าจะไม่น่าทัน
อันนี้การันตีนะชุบในน้ำได้ใช่ไหมครับ
กูก็ไม่รู้
เองก็กลายเป็นผีน้ำนองอ่ะถ้าเองไม่
ใครชินพื้นที่อ่ะ
โดนกัดในน้ำ
ควรเล่นตรงไหนควรเล่นตรงไหนครับ
ว่าไงพี่จุกแผนนี้พี่ต้องแบบผมไม่เคยเล่นตรงนี้ว่ะ เล่นไปอ่ะ
เล่นตรงไหนครับ
มึงจะบอกนะมึงวิ่งมาตั้งแต่
เปิดได้
ตรงนี้อะแจ็ค
ฮะ
วิ่งด้วย
มาเลยดูนะ reset ตัวเองไหว
เนี่ยนะข้างหน้าเนี่ยนะข้างหน้าเนี่ยนะข้างหน้าเนี่ย
ลงเนินเต็มไปเบิร์ดเลยอ่ะ
อ๋อหน้าหนามกอล์ฟเลยใช่ไหมหน้าหนามกอล์ฟ
เปลี่ยนนะจบแคปวัดจบแคปวัด
ไหว
ขอตีแถวหลุม19ได้ไหม
เขาบอก
เนี่ยมาข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
จบแคปวัด
มาเรามารวมหน่อย
ตะเปาเงียบอีกแล้วตะเปาเฮ้ยเงียบอีกแล้ว
อยู่ตะจุกอยู่
มาเราคุยกันก่อนแล้วอะมาตรงนี้นี่ตรงเทสลาเนี่ยเทสลาเนี่ยไม่ใช่เทสลาเขาเรียกว่าอะไรวะ
เดี๋ยวพี่สั่งเปิดไฟให้
ไม่เราต้องดูก่อนว่าเราจะกักมันไว้ตรงไหนเราต้องคุยกันก่อน
มึงเคยเห็นคนในนี่ไหม
เป็นตรงไหน
คนอาบน้ำแล้วใส่กางเกง
ตรงนี้ไหมตรงนี้ถนนไหมถนนไหม
เสื้อยืดๆ
ได้เหมือนเล่น
เสื้อผ้าเก่า
มาตรงนี้มาฝั่งนี้ว่ะ
แล้วก็ใส่ถุงเท้าแล้ว
ตรงนี้ดีกว่ามาตรงนี้มา
แล้วก็นั่งเล่นเกมแล้วเขาบอกว่าเขาอาบน้ำแล้ว
เอามาตรงนี้เอ้ยไอ้ยักษ์มาคุยดิเราจะเอาบ้านเราตรงกลับตรงไหนน้อง
ใส่รองเท้าแตะแต่พี่เปาใส่รองเท้าผ้าใบอะ งง
ตากศพเหรอ
ใครยังไม่มากดยกกดวอดิใครยังไม่ถึงอ่ะ
รู้ยังเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงไหนกันรู้ยัง
ใส่รองเท้าผ้าใบ
ฮัลโหล
ถุงเท้าด้วย
รู้กันยังครับรู้กันยังครับ
โยกักตรงไหนดีวะน้อง
พร้อมวิ่งตอนตี
ใครยังไม่ถึงกดวอลหน่อยครับ
หลังบ้านนี่ไหมหลังบ้าน
อันนี้คือมันไฟกลางถนนเหรอ
ไฟตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เขาเลือกมาอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ก็ได้พี่
แอบเลยแอบตามบ้าน
ตรงข้างบนเนี่ยที่วิ่งขึ้นไปเห็นปะ
ซอยนะน้อง
อะไรพี่ต้าเขาส่งมาตรงนี้อีกเว้ยตามมาที่ตามมาตามมา
นั่น
งงว่ะ ต้อง
มั่วบ้านงานเหรอ
พี่ตามเขาไหน
แล้วพี่ต้อขั้นไหนอะพี่
เอาผาดปะ
เอาไงยักษ์จะเอาที่เดิมหรือตรงนี้
ริมเลไหมพี่
ตรงไหนพี่ผมไม่รู้พี่ต๊อดอยู่ไหนเนี่ย
นี่ก็ได้
เลอีโคป่ะปั๊มริมเลอีโคเล่นง่ายเอออันนี้ง่าย อันนี้ดี
เราเล่นทางอีโคอ่ะฝั่งอีโคเราไม่ต้องเล่นฝั่งปั๊มอ่ะ ดึงไปกักหลังรถเราตรงไอ้เนี่ยพี่ทางไป ริมเลอ่ะ
เออทางออกนอกเมืองอ่ะโล่งๆเลยตรงกลางถนนอ่ะ
แบบถนัดตาเลียวเลยนี่แบบเรือตาเลียวเลยนี่
โอ้โหรั่วเลย แบบตะจุกเรือใครชุบ
มึงทำได้นะเว้ยมึงพยายามดูวอนะเพื่อนเยอะไม่เยอะมึงดูที่วอนะมึงฟังไอ้คิมพยายามเตือนสติเพื่อนนะเว้ยดึงสติกลับมานะ เวลาแบบว่าแบบจะไปจุ่มอ่ะ
ถ้าเนี่ยเรามาฝั่งริมเลเลยมาตั้งแถวฝั่งริมเลเลย
หันดิหันกลับเข้าไป
หันกลับมาหันกลับมา
หันกลับมา บ้านเราไว้ไหนไว้หลังรถใช่ป่ะ
ไปหลังรถอุ้มเหมือนที่เราที่โอเคบอกว่าอุ้มหลังไปกักหลังรถอะพี่
อย่าอุ้มไว้ข้างไอ้เท้าศพมันมาอย่าไว้ข้างรถนะเอาไว้เลยรถนิดนึงนะไม่ต้องไกลจากรถมากนะ ไกลนิดนึงอ่ะไม่ต้องไกลมากขนาดนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็เป็นเองเดี๋ยวก็เป็นเอง อะไรนะ ครับ เอารออยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ
มา
เข้ามาแล้ว
มาพวกเราใครยังไม่ถึงบ้างกดวอลหน่อย ใครยังไม่อยู่กับเพื่อน กดวอลดิ ไม่มีใช่ป่ะ
ดึงศพไปไวนะดึงศพไปไว
ขอสวยๆไฟแรกว่ามึงทำได้เว้ย โอเคไหมมึงดึงสติกลับมา
โอเคพี่
โอ้โห
โอ้ยเฮียใครโดนหามวะ
รู้เรื่องไหม
ก็ต้องมีอ่ะโดนหารแน่ๆ500 โลแบบ
มือเราต้องไวกว่ามันนะเว้ยไม่เอาเหมือนตอนซ้อมนะโอเคป่ะ
ไหว
ไม่รู้ว่าได้ศพมันหรือศพเราอ่ะก็เอามาก่อน
ไปฟังผมนะ
ไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตามสุดนะ
ถ้าผมบอกให้รอก็คือรอนะไม่ต้องรีบนะรอก่อนนะโอเคไหมฟังผม
เร็ว ให้กำลังใจเพื่อนที่น้อง
พี่บูมเลยพี่บูมเลยพี่บูมเลยพี่ตอดบูมเลยพี่ตอดต้อง
ได้
มันต้อง
เอ็มดีสู้ไม่สู้
สู้
ได้เฮีย
สู้
เอาไม่หน่อยดิ
ยาจีลิงกับมึงสู้ลิง
นั่นเลยหาคุยละ
เฮ้ยเอ้ยกูว่าเอางี้กูว่ามันอยู่ตรงนั้นมาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีป่ะหรือว่าตรงนั้นดีกว่า
เชื่อผมตรงนี้แหละ
ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละ
หลัง
ตรงนี้ชัวร์นะ
ชัวร์เชื่อผมเถอะ
โอเค
เชื่อผม ตอนผมไฟก็นั่นก็ไม่ไหวอ่ะตอน
คนขายอีโคปวดหัวแน่
ลง มาเขาประกาศพร้อมยังอ่ะ
เอาไงนี่ฮะ
เอาหมอชวนกันทำไมนี่
เอาไปซ่อนได้นะซ่อนแบบตามพวกตามหลืบตามอะไรอะได้นะ
ซ่อน
เฮ้ยมึงมาแพ็กกันดิมึงกลับมาแพ็กกันก่อน
ซ่อนตามหินได้นะเว้ยข้างล่างอ่ะ
แล้วรีบกลับมานะเว้ยรีบกลับมาอย่าให้ไฟกลางโดนกลืนโอเคป่ะมึงเอาแค่มันเอามึงฟังกูนะเอาแค่มันแอบ ไม่ให้เห็นพอและกลับมาเติมไฟกลางโอเคไหม ไฟกลางต้องเยอะเน้นคำว่าไฟกลางต้องเยอะถ้ามันตายตรงกลางหมดมันก็จะมาเอาเพื่อนตรงกลางไม่ได้แล้ว แค่นั้นเอง พร้อมยังพร้อมยังมึงพร้อมกันยัง
พร้อม
มาลงเลย
เซตเลยเซตตามที่ผมบอกเซตแถวละห้ากลางห้าซ้ายห้าขวาห้าเซตเลย
หลังบ้านมาหน่อยหลังรถ หลังบ้านมาหลัง
เฮ้ยผมไม่ใส่หน้ากากนะผมเปิดให้ผมไม่ใส่หน้ากากนะ
ไม่เป็นไรยักษ์มันใส่ไม่ใส่ไม่รู้มัน
ใส่ไปเลยพี่ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
เหมือนจะไม่ได้เล่นรถโลชนฝนลุ่มเลยเนี่ย
มาอะไรอะเฟดมามึงขึ้นมาได้แล้ว
โฟกัสหน่อยโฟกัสหน่อยเร็ว
หน่อย กลางขวากลางขวาซ้ายห้าอย่างละห้าเซตหน่อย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 รอเปิด
รอ
รอเดี๋ยวผมบอกไม่ต้องรีบรอก่อนรอใจเย็นใจเย็น
ไอ้จูดี้อยู่ไหมจูดี้อยู่ไหม
ครับ
เออเฮ้ย
รอ
ร
มามึงสังเกตกางเกงก็ได้นะ
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ว
ตามแผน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 
มาชนเลยชนเลย
สุดกาไปคือส่งมันมาคือส่งมันมาคือส่งมันมาตายคือส่งมันมาหน่อย
ใครอ่ะ
หลังบ้านในมาโน่จากการนี้หลังบ้านลุมตัวเดียวมึงจากการดิ
หลังบ้านได้เยอะหลังบ้านได้เยอะ เฮ้ยหลังบ้านเพื่อนตาย
ไอ้เคลียร์ที่เหลือจัดศพ ขึ้นไปเติมขึ้นไปเติมมาเซตจัดศพไว้
ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวกูจัดศพให้ อย่าไปเล่นลึกอย่าไปเล่นลึกนะอย่าไปเล่นลึกนะ
ศพมาหน่อย
ขวาเข้ามาทางขวาเข้ามา
เจอแต่แขนปลาคาร์ฟไอ้เหี้ยเมื่อกี้เข้าไปนัวมีแต่แขนปลาคาร์ฟ
กลับมาเล่นศพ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 กลับมาเล่น
ถอยอีกถอยอีก
กลับมา
ถอยอีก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 
กลับมาเล่นศพ
ถอยอีกถอยอีก
กลับมาเล่นศพ
ขวาขวาทะลุขวาทะลุ
กลับมากลับมากลับมา
เฮ้ยหลังบ้าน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 คุยกันได้เคลียร์ไปปิดมัน
ไอ้ในพุ่มในพุ่ม
เล่นมีดดิหลังไฟเล่นมีด
เฮ้ยเอาศพมาไว้ตรงกลางเลยพี่เอาศพมาไว้ตรงกลางเฮ้ยเอาศพ
เสียงกูมาดิมาดิมันมาคนเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวไม่ต้องไปเยอะ
ไม่ต้องไปเยอะเล่นศพไปเล่นหน้าศพไป
ฟังกูไม่ต้องไปมาเล่นที่ศพ
โซนไว้โซนไว้โซนไว้โซนศพโซนศพ โซนศพนะโซนศพนะ
มันเล่นศพไม่ต้องไป
โซนศพไว้โซนศพไว้
ศพเขาเยอะ
มันฟังใจเย็นเลยมันต้องดันมันต้องดันมันต้องดันใจเย็นมันต้องดันมันต้องดันใจเย็นเลย
โซนไว้โซนไว้รีบมารีบมาเฮ้ยตัวปิดข้างถอยอย่ามึงมาตรงกลางก่อน
เฮ้ยฟังกูนะมีคนฉีกใช่ไหมมีคนฉีกใช่ไหมต้องมีคนฉีก
รอเบิร์ดรอเบิร์ดรอเบิร์ด
รออย่างเดียวเลยเพื่อนโอเคโอเคสวยมากรออย่างเดียวเลยรออย่างเดียวเลยรออย่างเดียวเลย เออชนะแล้วถ้ารออย่างเดียว
รอ
รอ
ไอ้ตรงไอ้คนที่ไปอีโคโนมี่อย่าไปคนเดียวเดี๋ยวมึงตาย
ไม่
ไอ้มึงกลับมาหมดเลยเฮียมึงกลับมาสัตว์
มึงกลับมา
มึงกลับมาอย่า
เขาบอกให้เหยียบศพเว้ยอย่าแยกดิอย่าแยก
อย่าแยก
เกินไปยูเทิร์นอย่าเกินไปยูเทิร์นอย่า
มึงอย่าไปควายสัตว์วัดนะ
เก่งคุยอะไรสัตว์ฟอร์มมาก็แพ้กูไอ้เหี้ยควาย
รอก่อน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  พอวันมาได้ครึ่งอ่ะพอมึงฟังนะเว้ยพอเพื่อนชนอ่ะตรงหลังมึงก็เหยียบศพไปทางขวานะ
ข้างหน้าดูซ้าย
ดันรับเลยดันรับเลยดันรับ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 เนมาอยู่หลังมากูเนมาอยู่หลังกูเนมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยด้วยไอ้โน่เดี๋ยวช่วยด้วย
สามคนที่เหลือรับไปเลยที่เหลือรับไปเลยมารีมาจามารีมาจามารีเห็นป่ะ
เอาพี่ปิดเอามีดปิดพี่เปลี่ยนมีดต้องเล่นมีด
มีมามีมา
มีดับดิ
สวย
ดึงศพ
เยอะเปล่า ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
เหี้ยต่ำสัตว์เหี้ยต่ำมันปัญญาอะไรต่ำต่ำเหี้ยอะไรมึงไอ้เหี้ยชั้นจี
คุยอะไรสัตว์ฉันจะยิงฉันจีคุยอะไร
กูศพเพื่อนกูศพเพื่อน กูศพเพื่อนใจเย็นน้อง
โอ้โห
เออเดี๋ยวไม่ฟังกูคนที่เล่นที่ศพก็เล่นที่ศพไป ส่วนคนที่ไม่ได้
มายัดได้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 ยัดไปยัดไปเออเดี๋ยวก็หมดยัดดิยัดดิเออ
ยัดเลย
ยัดยัดได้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 
บีแล้วพี่บีแล้วชนะสวยตาย
ยัดไปเออยัดไปหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วจะหมดแล้วคนเดียวคนเดียวหัวมีคนเดียวมียัดเลย ไม่เป็นไรรอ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 
สองคนมันจุ่มศพสองคน
ไปขวาดิ เฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเองมึงช่วยยัดดิ เฮ้ยช่วยยัดดิ
กลับมาเล่นตรงศพหน่อยศพเยอะ
ฟังกูกลับมาเล่นที่ศพไปหมดเลยกลับมาเล่นที่ศพไปหมดเลยกลับมา
ไอ้หัวมีหัวมีหัวมีจะชุบหัวมีจะชุบมานี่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 มีสติ
ดึงศพดึงศพ ควายเหี้ย
ควายควายจัดไอ้เหี้ยควายจัดไอ้เหี้ยบื้อไอ้เหี้ยกระบือไอ้สัตว์
ที่ศพมาเล่นที่ศพมารวม
ไอ้เหี้ยทุยไอ้สัตว์เหี้ย
เหี้ยคุยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจนมึงแม่งกากสุดเท่าที่กูเคยเจอมาแล้วมึงจะแอบเหี้ยอะไรกันนักกันหนาวะไอ้สัตว์ไอ้เสี่ยว เออดี
ไอ้เหี้ยกระจอก
มึง
ไอ้เหี้ยกระจอกจัดไอ้สัตว์กระจอกไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยจะมาลองไอ้ควาย
ไม่ได้มีเบอร์
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยสำคัญตัวไอ้สัตว์เสียสำคัญตัวไอ้เหี้ยแจ็คมึงไม่อยากตัวไอ้น้องไอ้สัตว์เปลี่ยนสำคัญตัวไอ้สัตว์มึงจะฟอร์มควายไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยตอจะสำคัญตัวไอ้น้องควายลองกูทุกซีซั่นไอ้สัตว์ควายแกมึงน่าจะเป็นแกงที่แบบกากที่สุดที่กูเคยเล่นมาแล้วอะแกงว่ามึงเป็นแบบแกงกากที่สุดที่กูเคยเล่นมาแล้วไอ้สัตว์แกงมึงโง่ไอ้เหี้ยแกมึงโง่กากแกจะกากที่สุดที่กูเคยเจอมาไอ้สัตว์แกกระจอกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คควายเสียสำคัญตัวควายอะไรไอ้สัตว์ควายพี่กูไม่ให้ข้ามเลยยังโง่
แกงโก้
ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คสำคัญตัวไอ้สัตว์อย่าสำคัญตัวเยอะไอ้สัตว์แจ็คอย่าสำคัญตัวเยอะไอ้เหี้ยควายไม่ใครให้ข้ามหรอกไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยควายไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแจ็คไอ้เหี้ยตอดไม่มีใครให้ข้ามหรอกไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์
ไอ้แจ็คถ้ามึงจะกลับมานะมึงไปไกลส้นตีนกู
ก็มาลงไอ้เหี้ยเหี้ยก็มาลงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยควายกูนะแกมึงไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์ต่อไปแกมึงไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์ต่อไปใส่แกมึงไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์ต่อไป
เวลาเล่นพนันที่ไหว
ไอ้เหี้ยแกมึงไปนั่งเล่นโป๊กเกอร์ต่อไปขยะ
ไหนอะไหนอะเสียงไอ้แลนอยู่ไหนอะไม่มี
แหวกเอาก็จริงยัง
ไอ้แลนไอ้แลนมันเคยชนะด้วยไอ้แลนมันเคยชนะ
คุยกันที่เบสมึงไปไอ้แจ็คคุยกันที่เบสมึงไปไอ้แจ็คคุยกันที่เบสมึงไปเสีย
หน่วยงานเข้ามาห้ามช้าจังวะ ปกติเขาไวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะหน่วยงานอะ
หมอครับมีตรงนี้อีกคนครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องไปตรงรถเขาอ่ะพี่ตารอตรงรถเขาเลย
นี่เอาใหม่นะเว้ยไอ้เหี้ยมึงติดอื่นกันเว้ย
ทะลุขึ้นมาแล้วทำไมยังมีเพื่อนอยู่ตรงกลางอยู่
คือมีเพื่อนอยู่ตรงกลางอะตรงตั้งเยอะ
คือเพื่อนมันทะลุมาแล้ว3-4 คนอ่ะถ้ามึงมากันหมดได้เลยเว้ยมันจุ่มได้หมดจริงเว้ย
รออะไรอะพี่มัน
คือมัน แม่ง
ประมาณ5-6 ตัวผมกระโดดอย่างเดียวผมไม่ได้ตีเลยนะไอ้เหี้ย
ค่ายทหารเลยครับค่ายทหารเมืองบนนะครับ
โอเคครับโอเค
รบกวนลงรถให้หน่อยนะ
ไม่ใช่
เฮ้ยมึงรีสติมึงพวกมึงกลับมาดิไอ้เหี้ยมึงเก่งกว่านี้อีกนะเว้ย
ว่าเราไม่ได้มาพร้อมกันถ้ามาพร้อมกันอาจจะไหวเมื่อกี้
อย่าโดนจูงง่ายๆดิ เล่นตามแผนดิ
ไม่ตอนดันไปอ่ะพี่แบบโดนไม้มันตีทีนึงใช่ปะแล้วก็
กูไม่กูสัมผัสได้เลยเว้ยแก๊งมันไม่มีเหี้ยอะไรเลยนะเว้ยมันเล่นมัน
ไม่รู้อ่ะเอ็มดีครับ
เอาจริงๆนะเว้ยแก๊งมันไม่มีอะไรเลยนะเว้ยมันเหมือนแก๊งไอ้แก๊งลี่อ่ะตอนเนี้ยเอาง่ายๆเลย